สวัสดีครับ เราอยู่เรียก Saxsociety Museum กับ Theo Wanne SHAKTI อ่ามีคนมาฝากขายมือสอง เราคงรู้สเปคมันอยู่แล้วเนาะอ่ะให้ดูตามกันเนาะมันมีเขาเรียกว่าที่ที่ของแซกเนี่ยมี สาม ระดับด้วยกันนะผมยืนแบบนี้แล้วกัน สาม ระดับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมเป่าให้ฟัง แต่ทีเนี้ยผมจะเป่าด้วยข้อกลางแล้วกัน และผมจะมาเป่าสั้นๆโดยที่ว่าความแตกต่างของ สาม ระดับเป็นอย่างไร ลองฟังกันดูครับ เรามาแยก สาม ข้อต่อกันนะครับ เริ่มจากข้อต่อที่หนึ่งนะครับอ่าลองฟังเสียงจากข้อต่อแรกนะครับ ข้อต่อที่สองครับใช้แรงเท่าๆกันนะครับ ข้อต่อที่สามครับในระดับเท่ากันครับ อ่ะกลับมาที่ข้อกลางครับ